สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้กินสเต็กทั้งคู่นะคะ ของเราเป็นสเต็กไก่นะคะ ไปให้แต่แดดเฟรนช์ฟราย
Mm.
อ่าสเต็กไก่ pommes frites แล้วก็ซอสฝรั่งนะคะ นี่คือซอส bearnaise sauce เป็นเฮ็ดเองนะคะ ของแม่ยายน้อยมีนมปัง เนี่ยค่ะ สเต็ก แล้วก็น้ำจิ้มแจ่วน้ำสเต็กหมูนะคะมื้อนี้แล้วก็น้ำจิ้มแจ่วแล้วก็สลัด เราก็เอ่อเครื่องดื่มของยายน้อยมีเหล้ากับเบียร์ของเราสิเป็นวอดก้าเนาะค่ะ ว่างเรียงกันนั่นของอัน ริมน้ำพุ่นขวดน้อยเป็นของแฟนแม่ยายน้อยริมข้างที่ขวดใหญ่เป็นของแม่ยายน้อยเนาะค่ะเพราะว่ากินบ่คือกันนะคะมื้อนี้แม่ยายน้อยบ่กินวอดก้ายี่ห้อนั้นนะคะ มันขิว ก็เลยต้องกินเหล้าแทนเนาะค่ะ นี่ล่ะก็กินง่ายๆสิล่ะพี่น้อง แซ่บๆม่วนๆนัวๆ กินแตกต่างแต่ว่าก็อยู่กันได้ นายบาเลต้า for ว่าวีแอตตาสเต็กซัมมามันอูริกาซอส อืม